สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นพระมหากษัตริย์สยามรัชกาลที่ 1แห่งราชวงศ์จักรี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันพุธแรม5ค่ำเดือน 4 ปีมะโรง อัฐศกจุลศักราช 1098 เวลา3ยาม ตรงกับวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2280 ปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 ขณะมีพระชนมายุได้ 45 พรรษา และทรงย้ายราชธานีจากฝั่งธนบุรีมาอยู่ฝั่งพระนคร และโปรดเกล้าให้สร้างพระบรมมหาราชวังเป็นที่ประทับ นอกจากนี้ยังได้ทรงรับการยกย่องเป็นหนึ่งใน8สมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในประเทศไทย และพระองค์ทรงได้รับพระราชสมัญญานามว่าเป็นมหาราช ในคราวพระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี เพราะทรงได้รับชัยชนะจากสงครามเก้าทัพ เราไปฟังพระราชประวัติกันนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมีพระนามเดิมว่าทองด้วง เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2280 ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งอาณาจักรอยุธยา พระองค์เป็นบุตรคนที่ 4 ของพระอักษรสุนทรสารหรือทองดี ซึ่งต่อมาได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก กับพระอัครชายาโยก เมื่อเจริญวัยขึ้น ได้ถวายตัวเป็นมหาดเล็ก ในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนพรพินิจหรือสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร ครั้นพระชนมายุครบ 21 พรรษา ก็เสด็จออกผนวดเป็นภิกษุอยู่วัดมหาทลาย 1 พรรษา แล้วลาผนวดเข้ารับราชการ เป็นมหาดเล็กหลวงในสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรดังเดิม เมื่อพระชนมายุได้ 25 พรรษา พระองค์เสด็จออกไปรับราชการที่เมืองราชบุรี ในตำแหน่งหลวงยกกระบัตรในแผ่นดินสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ และได้สมรสกับคุณนาค ธิดาในตระกูลเศรษฐีมอญที่มีรกรากอยู่ที่บ้านอัมพวา เมืองสมุทรสงคราม ภายหลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองให้แก่กรุงอังวะแล้ว พญาตากสินได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ และย้ายราชธานีมาอย่างกรุงธนบุรี ในขณะนั้นนายทองด้วงมีอายุ 32 ปี ได้เข้าถวายตัวรับราชการตามคำชักชวนของพระมหามนตรีบุญมา ผู้เป็นน้องชาย โดยได้รับพระราชกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นพระราชรินเจ้ากรมพระตำรวจนอกขวา และย้ายมาอาศัยอยู่ที่บริเวณวัดบางว่าใหญ่ หรือวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหารในปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช 2311 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จขึ้นไปตีเมืองพิมาย ซึ่งมีกรมหมื่นเทพพิพิธเป็นเจ้าเมืองพิมายอยู่ พระราชรินและพระมหามนตรีได้รับพระราชโองการให้ยกทัพรวมในศึกครั้งนี้ด้วย หลังจากการศึกครั้งนี้ พระราชรินได้รับการเลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระยาอภัยรณฤทธิ์จางวางพระตำรวจฝ่ายขวา เพื่อเป็นการปูนบำเหน็จที่มีความชอบในการสงครามครั้งนี้ หลังจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชยกทัพขึ้นไปปราบเจ้าพระฝางสำเร็จ มีพระราชดำริว่า เจ้าพญาจักรีหมุดนั้นมีแก้วกล้าในการสงคราม ดังนั้นจึงโปรดตั้งพญาอภัยรณฤทธิ์ขึ้นเป็นพญายมราช เสนาธิการกรมพระนครบาล โดยให้ว่าราชการที่สมุหนายกด้วย เมื่อพญาจักรีหมุดถึงแก่กรรมแล้ว พญาอภัยรณฤทธิ์จึงได้รับการโปรดเกล้าให้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพญาจักรีที่สมุหนายก พร้อมทั้งโปรดให้เป็นแม่ทัพเพื่อไปตีกรุงกัมพูชา โดยสามารถตีเมืองพระตะบอง เมืองโพธิสัตว์ เมืองบริบูรณ์ และเมืองพุทธไทยเพชร หรือเมืองพุทธไทยมาศได้ เมื่อสิ้นสงคราม สมเด็จพระเจ้าตากสินโปรดให้นักองค์รามาธิบดีไปครองเมืองพุทธไทยเพชร ให้เป็นใหญ่ในกรุงกัมพูชา และมีพระดำรัสให้เจ้าพญาจักรีและพญาโกษาธิบดีอยู่ช่วยราชการ ที่เมืองพุทธไทยเพชรจนกว่าเหตุการณ์จะสงบราบคาบก่อน เจ้าพญาจักรีเป็นแม่ทัพทำราชการสงครามกับพม่า เขมรและลาวจนมีความชอบในราชการมากมาย ดังนั้นจึงได้รับการเลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นสมเด็จเจ้าพญามหากษัตริย์ศึก พิฤกษ์มหิมา ทุกนคระระอาเดช นเรศราชสุริยวงศ์ องค์อัครบาทมูลิกากร บวรรัตนบรินายก และได้รับพระราชทานเสลี่ยมงากลัดกฎ และมีเครื่องทองต่างๆ เป็นเครื่องยศเสมอเจ้าต่างกรม เดือนมีนาคมพุทธศักราช 2324 สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้โปรดเกล้าให้พญาสันแต่งทัพไปปราบกบฏ แต่พญาสันกลับไปเข้ากับกบฏและนำทัพเข้ายึดกรุง ในวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2324 พญาสันได้กราบทูลให้สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีสละราชสมบัติและออกผนวด ซึ่งพระองค์ยอมทำตามในวันที่ 10 มีนาคม พญาสันครองเมืองได้ราว2 สัปดาห์ ก็ถูกปราบโดยทัพของพญาสุริยะอภัย พญาสุริยะอภัยจับภิกษุตากศึกและขังไว้ หลังสมเด็จพญามหากษัตริย์ศึกได้ยกทัพกลับจากกัมพูชา มาถึงกรุงธนบุรีและได้สำเร็จโทษบรรดากบฏแล้ว ก็ดำริว่า เหตุแห่งกบฏคือพระเจ้าแผ่นดินองค์กร สมเด็จเจ้าพระยาได้พิพากษาโทษอดีตพระเจ้าตากดังความ ตัวเป็นเจ้าแผ่นดิน ใช้เราไปกระทำการสงคราม ได้ความลำบากกินเหงื่อต่างน้ำ เราก็อุตสาหะกระทำศึกมิได้อาลัยแก่ชีวิต คิดแต่จะทำนุบำรุงแผ่นดินให้สิ้นเสี้ยนหนาม จะให้สมณพราหมณาจารย์และไพร่ฟ้าประชากรอยู่เย็นเป็นสุขสิ้นด้วยกัน ก็เหตุไฉน อยู่ภายหลังตัวจึงเอาบุตรภรรยาเรามาจองจำทำโทษ แล้วโบยตีพระภิกษุสงฆ์และลงโทษแก่ข้าราชการและอาณาประชาราษฎร เร่งเอาทรัพย์สินโดยพละการโดยหาความผิดมิได้ กระทำให้แผ่นดินเดือดร้อนทุกเส้นหญ้า ทั้งพระพุทธศาสนาก็เสื่อมทรุดเศร้าหมอง ดุจเมืองมิจฉาทิฏฐิชนี้ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกต่อว่านายศิลป์ ต่อมานายศิลป์ถูกนำตัวไปประหารด้วยการตัดศีรษะ การปราบดาภิเษก ในวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 หลังจากได้สำเร็จโทษพระเจ้าตากสินแล้ว สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้ขึ้นปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ขณะที่มีพระชนมายุได้ 46 พรรษา พระองค์โปรดเกล้าให้ย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีราชธานี จากเดิมที่อยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา มาอย่างฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาแทน พระองค์โปรดให้สร้างพระราชวังหลวง ซึ่งต่อมาคือพระบรมมหาราชวัง และโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร มาประดิษฐานในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ภายในพระราชวังหลวง หลังจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดงานฉลองสมโภชพระนครเป็นเวลา3 วัน ซึ่งถือเป็นพระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครั้งแรก ครั้นเสร็จงานพระองค์พระราชทานนามพระนครแห่งใหม่ ให้ต้องกับนามพระพุทธมหารัตนีรัตนปฏิมากรว่า กรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิลกภพ นพรัตน์ราชธานีบุรีลม อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกะทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์ หรือที่เรียกอย่างสังเขปว่า กรุงเทพมหานคร นอกเหนือไปจากการสร้างราชธานีแห่งใหม่แล้ว พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ยังทรงเผยแพร่แนวความคิดใช้เหตุผลมาลบล้างแนวคิดความศักดิ์สิทธิ์ที่เคยมีมาแต่สมัยอยุธยาไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น ความชอบธรรม หรือสิทธิธรรมในการเป็นพระมหากษัตริย์นั้น มาจากการปฏิบัติหน้าที่ดังปรากฏในนิราศลบพม่าว่า ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรี นอกจากนี้ยังทรงเผยแพร่แนวคิดความเป็นเหตุเป็นผล ยกตัวอย่างเช่น บทพระราชนิพนธ์รามเกียรติ์นั้น ประพันธ์ด้วยกลอนซึ่งเป็นวัฒนธรรมจากชาวบ้าน และมีการบรรยายถึงพระรามว่า มีความมุ่งมั่นจะแก้ปัญหาด้วยสติปัญญา มิใช่การประคับประคองจากเทพเจ้า อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ การแปลเรื่องราชาธิราชและสามก๊กของเจ้าพญาพระคลังหน ที่แสดงให้เห็นถึงว่ามีการให้ความสำคัญต่อสติปัญญาในการแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะสงคราม อันส่งผลให้มนุษย์มีความสำคัญมากขึ้นในสายตาของชนชั้นนาไทย แม้กระทั่งไพร่นั้นก็ยังมีการออกกฎหมาย ที่ทำให้สวัสดิภาพดีขึ้น และลดความสำคัญของชาติกำเนิดลง ดังจะเห็นได้ว่า ในบทพระราชนิพนธ์รามเกียรติ์ที่เปรียบสังคมเหมือนร่างกายมนุษย์นั้น ประชาชนคือศาสตราวุธที่มนุษย์ถือ